เมื่อเข้ามายังหน้าแรกของเว็บไซต์ ผู้ใช้งานจะต้องเลือกลงทะเบียนหรือเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าใช้งานในส่วนถัดไป หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้งานสามารถกดดูปฏิทินการสอบ เพื่อรับข้อมูลได้ นอกจากนี้ยังสามารถเข้าใช้งานได้อีก 2 ฟังก์ชัน ได้แก่ ฟังก์ชันที่ 1 ฟังก์ชันแบบทดสอบบุคลิกภาพ โดยผู้ใช้งานจะต้องเข้ามาเลือกตอบคำถามที่ตรงกับนิสัยของตัวผู้ใช้งานมากที่สุด หลังจากที่ผู้ใช้งานได้ทำการส่งแบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการแสดงผลการทดสอบว่าผู้ใช้งานมีบุคลิกภาพแบบใด พร้อมกับแสดงอาชีพที่แนะนำสำหรับผู้ใช้งานคนนั้นๆ เมื่อกดไปที่มหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้อง ก็จะแสดงรายละเอียดคณะต่างๆ เมื่อกดเข้าไปที่ชื่อหลักสูตร ก็จะพบกับเงื่อนไขการสอบเข้าสำหรับปีนั้นๆด้วย ฟังก์ชันที่ 2 ฟังก์ชันรายชื่ออาชีพ เมื่อกดเข้ามาก็จะพบกับรายชื่ออาชีพต่างๆ ที่เว็บไซต์รวบรวมไว้ เมื่อกดเข้าไปก็จะสามารถดูรายละเอียดอาชีพ มหาวิทยาลัย คณะ และหลักสูตรที่เกี่ยวข้องได้ นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลการสอบเข้าได้เช่นกัน ในส่วนของฟังก์ชันนี้ หากเป็นผู้ที่เข้าสู่ระบบไว้ ก็จะสามารถใช้งานในส่วนของแบบทดสอบบุคลิกภาพได้อีกด้วย ในส่วนของแอดมินจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 ส่วนของแอดมินอาชีพ โดยส่วนนี้จะสามารถเพิ่ม ลบ และแก้ไขอาชีพที่ต้องการได้ ส่วนที่ 2 แอดมินมหาวิทยาลัย ในส่วนนี้จะสามารถเพิ่ม ลบ แก้ไขข้อมูลมหาวิทยาลัย ข้อมูลการสอบเข้า และหลักสูตรต่างๆ ได้